ลดกลิ่นนะคะ คุณครูให้หน่วยการเรียนมา ก็คือมีน้ำตาล มีน้ำปลา มีมะนาว มีพริก อันนี้อะไรลูก หวาน อันนี้อะไร เค็ม อันนี้อะไร
เปรี้ยว
เปรี้ยว อันนี้อะไร เผ็ด กล้าชิมอันนี้ไหม
ไม่เอา
เพราะว่ามันอะไร มันเผ็ดใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอะไร
มันเผ็ด
มันเผ็ด อันนี้เพราะอะไร
เปรี้ยว
เปรี้ยว อันเนี้ย
เค็ม
เค็ม อันเนี้ยหวานอ่ะลองชิมอันนี้สิอันเนี้ยรับรองพี่เชติดใจ
หวาน
อันนี้เป็นไร
น้ำตาล หวาน
หวานไหม หวานไหม ไม่หวานเหรอ ชิมก่อน หวานไหม
ว้า
หวานไหมอ่ะอัดปากหวานไหม หวานไหม อันนี้อ่ะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
หวานมากอะ
อันนี้เค็มมาก
เค็ม
อันนี้เค็มมากใช่ไหม เค็มลูก อันนี้มะนาวสิ เปรี้ยว อ่ะไม่ต้องโวยวาย อันนี้ดมกลิ่นสิ เหม็นป่ะ เหม็นไหมเผ็ดไหมเผ็ดไม่เอาเลยใช่ป่ะ โอเค อันนี้เป็นวิธีการวันนี้ครูให้รู้จักเรื่อง.